สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับวันนี้ครูหนานรายงานตัววันนี้มากับน้อง
คุณครูสังคม
น้องน้ำมันครั
ได้หมด
บ
มีทุกอารมณ์
วันนี้ครูหนานนำเสนอสองเมนูครับหนึ่งการถนอมอาหารครับคือการทำ
หลากหลาย หลากมุมสังคม
จิ้นส้มหรือว่าแหนมครับ
เชิญมารับชมช่องคุณนานเจ้าว่า
เป็นการถนอมอาหารของคนเมืองครับ ถ้าไผ่ทำตามครูหนานสามารถทำไปขายได้เลยรับรองเหมาะถ้าไผ่บ่เหมาะว่าทุกคนหนานเล
เป็นนานเป็นครูก็ได้
ย นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับเดี๋ยวเมนูที่สองเมนูที่สองนี่โหดร้ายหน่อย
คน
โอ้มันเป็นเลือดไงลูก
อยากรู้ อยากถามอยากชมติดตามเรื่องทุกคนช่องคุณนาน่เจ้าว่า
เขาเรียกว่าส้าลอยเลือด นี อีสานเขามีลาบลอยเลือดวันนี้ครูหนานจัดส้าลอยเลือดเดี๋ยวไปเจอกันในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะไปรับตามรับชมกันได้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับเย็นนี้ขอนำเสนอเมนูนี่ครับ จะทำจิ้นส้มหรือว่าแหนมนะครับวันนี้เราจะทำจิ้นส้มกันนะครับจะมีสองเมนูนะครับวันนี้มีจิ้นส้มกับจะมีส้าจิ้นแบบลอยเลือดครับ ก่อนอื่นนะครับใส่ลงไปแล้วครับนี่ครับ ผงนัว อ่าต่อไปใส่ เกลือ เกลือนี่ต้องกะเอานะครับว่า เนื้อเนี่ยเท่าไหร่อันนี้เนื้อประมาณสักครึ่งกิโล ก็ใส่เกลือประมาณสัก นี่ครับช้อนชาประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปครับใส่นักจะเกมเนอร์ ต่อไปวัตถุดิบสำคัญครับนั่นก็คือกระเทียม ใส่กระเทียมแล้วครับนี่ นี่ครับ กระเทียม ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย แค่สามอย่างนี้นะครับเวลาทำแหนมหรือว่า ทำจิ้นส้มของคนเมืองนะครับก็จะประมาณนี้ครับจากนั้นยำครับ ยำก็คือการขยำ ให้เข้ากันนะครับขยำนี่ต้องขยำแบบสุดๆเลยนะครับ แบบว่าชิมได้เลยอ่ะ เหมือนยำลาบอะครับ นี่ครับขยำไปเรื่อยๆครับ ขยำไปเรื่อยๆแต่สิ่งสำคัญเวลาทำของพวกนี้นะครับถ้าเป็นของดิบ เนี่ยเป็นเนื้อแบบเนี้ยนะนี่ครับ ความสะอาดสำคัญที่สุด นะครับถ้าไม่ความไม่สะอาดนี่จะท้องเสียเนี่ยคนเมืองห้องรู้ต้องนะครับ ยำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวขออนุญาตยำแป๊บนะครับ ครับผมอันนี้คุณหนานขยำมาแล้วประมาณสิบนาทีนะครับนี่แล้วมันจะสู้มือแบบนี้นะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ ถ้าภาษาคนทำอาหารเขาเรียกว่าเนื้อมันขัน มันจะขันอย่างไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเด้อ นี่มันจะเป็นขันแบบนี้แหละครับนี่ อันนี้สามารถกินได้เลยนะครับ ถ้าคนกินดิบสามารถกินได้เลยมันจะขาดรสชาติอย่างเดียวคือรสชาติเปรี้ยวนะครับ นี่ ได้เลยครับเนี่ย นี่แบบนี้ครับนี่ นี่คือแหนม อันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อนะครับก็คือ คนเมืองก็คือจิ้นควายนี่ไม่ใช่จิ้นงัวนะครับ จิ้นงัวเวลาเราไปทำให้คนเฒ่าเนี่ยเปิ้นบอกให้กิน เปิ้นว่าจิ้นงัวมันปิ๊บก็คือมัน มันแบบถูกลมนะครับนี่แล้วมันเออเออหาวหาวนะตามคนเมืองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ถ้าเอาห่อตองก็จะห่อได้เลยเดี๋ยวจะมีอ่าสูตรเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มันเปรี้ยวเดี๋ยวไปรับชมครับ นี่ครับสูตรที่ทำให้ อ่า เนื้อ อ่าแหนม นะครับหรือว่าจิ้นส้มเฮามันนี่ใส่ไปเลยครับ เข้าสูตรเอามา อ่าขยำขยำกับน้ำก่อนนะครับ อันนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้เนื้อเราเปรี้ยว นี่ครับ นี่ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แปลงขายได้เลยนะสูตรครูหนานเนี่ยครับนี่ เนี่ยถ้าเขาห่อตองเขาก็จะห่อตองเลยครับแบบเนี้ย เราก็ไปห่อตองแต่ครูหนานไม่ห่อครับนี่ภาชนะของเราที่เราจะเก็บ นะครับแต่ต้องเป็นเป็นฝาแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าฝาแบบไม่มีให้ไม่ให้อากาศเข้านะครับใส่ลงไปเลยครับนี่ นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับนี่ อันนี้เล็กๆจะไปกินเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับฝาแบบนี้ก็ได้ กระปุกแบบนี้ก็ได้ครับนี่ ไปประมาณนี้ครับ นี่ครับกระปุกแบบนี้ก็ได้ครับใส่ลงไปเลยครับนี่ นี่วิธีการทำแหนมไม่ใช่ยากครับ ตามสูตรคุณหนานเลยสุดท้ายครับนี่ ท่านอย่าลืม นะครับพริกขี้หนูสวนครับอันนี้พริกขี้หนูสวนนะครับ นี่ต้องเม็ดเล็กๆแบบนี้นะ กัดทีนี่เหมือนวาซาบิเลย ขึ้นจมูกเลย นี่ครับโรยลงไป ท่านดูครับนี่ นี่ครับแค่นี้นะครับเสร็จแล้วก็ปิดเลยนะครับปิดฝาไว้เอาไว้ข้างนอกนะ อย่าเพิ่งเอาใส่ตู้เย็นนะครับเอาไว้ข้างนอกถ้ามีแดดก็ประมาณสักสองวันถ้าไม่มีแดดก็สามวันนะครับหลังจากนั้นให้เอาใส่ตู้เย็นแล้วท่านจะกินได้ตลอดเลยครับนี่ครับ นี่ครับจิ้นส้มควายสูตรคุณหนานเดี๋ยวไปเจอเมนูต่อไปครับ มาครับผมเมนูที่สอง เมนูเลือดครับนี่ อันดับแรกน้ำพริกลาบลุงอินครับใส่ลงไปเลยครับ นี่ ต่อไปครับผงนัวครับ เปิ้ลเก่งถึงก็ได้ดูเมียใส่ไปเลยครับบึ้งนี่อ่ะ เกลือครับนิดหน่อยเพราะว่าเลือดมันจะเค็มอยู่แล้วครับ ใส่ลงไป อ่า ปิดไว้ นี่ครับ ดี คนมักขมต้องใส่ครับใส่ลงไปเลยครับ นี่ สุดท้ายครับ ถ้าเป็นอีสานก็จะใส่ข้าวคั่วครับเนื้อก็ใส่เหมือนกันครับ คุณหนาเขาใส่ นี่ ใส่ข้าวคั่วลงไปเพิ่มความหน่อย นี่ใส่ลงไปไม่จะเหนียวนะครับนี่ เดี๋ยวขอคนก่อน สุดท้ายครับนี่ครับ ผักต่างๆครับ ผักแพรวผักไผ่ใส่ลงไปเลยครับ อืม นี่นะครับลาบลอยเลือด นี่ เดี๋ยวไปชิมกันครับ ไอ้ยามาครับ ซ่าลอยเลือด
ใกล้กว่านี้ได้ไหม
ใกล้กว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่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 ต้องเอื้อมแขนเอาเอากล้องขยับเข้ามา
<laughs> ลูก
ครับ
อืม
แล้วทำไมผมต้องมาโผล่ตรงเลือดด้วยเลือดด้วย
อืม มาม่าอร่อยมาก
จริงอ่ะ
จริง
ปีศาจ
<laughs> ไม่ใช่ปีศาจลูก
อุ้ย ก็มีแมวอะไรเลียไข่ตัวเองอยู่นั่นเหรอ
เดี๋ยวให้ลุงชัยดูลุงชัย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเด้อ เฮ้ยลุงเอาข้างหลังให้ดูด้วยเอาข้างหลังให้ดูด้วย
อือ
กินมูมามซะเหลือเกิน
<laughs>
ลุงไม่ลุงถ่ายคลิปอย่างอื่นบ้างไหม
หืม
ถ่ายคลิปอะไรที่มัน interesting หน่อย
ลูก
อะไร
มันเป็นวัฒนธรรมการกินของชาวบ้าน ก็จะประมาณนี้
จริงอ่ะ
จริง
เออลุงมีช้อนทำไมลุงไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวขอโทษเลือดก่อน ขอโทษเลือดให้ เอฟ ซี ดูก่อน อืม อย่างขมอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อืม
เลือดบวกข้าว
อืม กลายเป็นอร่อย
ไม่มันไม่ได้กลายเป็นอร่อยลุง
อืม
มันไม่ได้กลายเป็นอร่อย เลือดบวกข้าวเท่ากับ เหล้า เข้าใจปะ
อื
อีเต็มคางเลย
ม อืม
อุ้ยยุงกัดยุงกัดยุงกัด
อืม อืม
นี่คือสภาพของคนกินมูมาม
อืม ส้าลอยเลือดครับ อืม
อีกนิดนึง
หอมก็หอม อืม น้ำมัน ถ้าใครไม่ชอบก็ทำไงนะ
หืม
ใครไม่ชอบก็
หืม
ไม่ต้องดู
หา
ถ้าคนไม่ชอบมัน
ไม่ไม่ไม่คนไม่ชอบถ้าคนไม่ชอบต้องบอกแค่นี้ต้องบอกว่า
ว่าไง
ใครที่ไม่ชอบเลือดอ่ะ สคิปท่อนนี้ไปก่อน
อืมต้องสคริปต์ไปก่อนเนาะ
โอเค
อืม
ลุงไม่เคยดูยูทูบเบอร์คนอึ้งมากเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ลุงอร่อยอ่ะ
จะบอกให้ว่าถ้าดูข้างนอกเนี่ยมันไม่ใช่แค่โต๊ะที่สะอาด ดูเก้าอี้ ดูเก้าอี้นี่ แมวทำทั้งนั้น
อืม
จบละ
อืม
ดูพี่แป้งผ่านทางเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับลูก
ลูกอร่อยอ่ะ
หรอ ลุงเดี๋ยวมันจะมีเสียง background ของ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปิดไว้ก่อน ทำไมผมรู้สึกปากตัวเองแดงขึ้นอ่ะ
อืม ส้าลอยเลือด
ดึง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  นี่นะ เมล็ดข้าวเมล็ดข้าวทุกคนดู
อืม
ในในมือผมมีเมล็ดข้าวนะ
ครับทำไม
แต่ทำไมมันหายไป นี่นะครับหายไปแล้วครับ
<laughs>
ผมไม่ได้เคี้ยวอะไรเลยครับนี่นะครับไม่มีอะไรครับโอ้เจ๋งมากเลยโอ้ตบมือตบมือ
มันหายไปจากไหนครับ อือ
อุ้ยเสียบไร
สรุปแล้วแซ่บหลายครับ ลาบ ส้าลอยเลือด เนาะ
มาแม่ดัง ลาบซ่าร้อยเรือ
อันเนี้ยส้าลอยเลือด มัดเอากล้องมา ส้าลอยเลือด
ไม่ไม่ไม่ อุ้ย
อืม หมอใจครับ บ๊ายบายครับ
เฮ้ยลุงมันไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
บ๊ายบายไงลูก
เดี๋ยว ต้องบายบายแบบอินดี้หน่อย นี่มาขโมยกล้องเลย จัดจัดครับ
ครับตอนนี้เรา
สำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับอุ้ยลงไปเลย ลุงมีคำลุงมีคำอะไรสุดท้ายไหม
ทำไมอยู่กับหลานสองคนนี่มันสนุกจังครับ
หนึ่งคน
เพราะว่ามีคนอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เอฟ ซี พี่มัดบ๊ายบาย เป็นยังไงครับทั้งสองเมนูที่คุณหนานนำเสนอ ฮะเดี๋ยวเนี่ยกัดตองครับ <laughs> เหมาะ บัดเจือลองเอาไปทำนะครับ เมนูอีสานเพื่อจะมีแบบ ลาบลอยเลือด วันนี้คุณหนานมาจัดส้าลอยเลือดใส่พริกลาบแบบเมืองเมืองเน็ตเน็ตเลย อือหือซ่านี่น้ำพริกลุงอินนี่นะอี้นะครับลุงอินต้องเข้าละ ยอมเลยตำน้ำพริกนี่มาเต้าลุงอินนะแต่ลาบหมูนี่ สู้มันได้แต่ถ้าส้าจิ้นควายนี่ลุงอินมาเป็นอันดับหนึ่งครับ ลาบลุงอินซองสีเหลืองๆครับ เหมาะแตะ ผมยอมรับเลยครับอันนี้เปิ้ลบ่ได้มีบ่ได้มีสปอนเซอร์มีอย่างนะครับแต่ของเปิ้ลเน็ตแต่ครับเป็นของดีเมืองละปูนเป็น signature ของละปูนเลย ว่าไผ่แม่นะถ้าลาบซ่านี่นะน้ำพริกลาบลุงอินนี่คือเป็นที่หนึ่งของละปูนเลยครับ วันนี้คุณหนานก็ฝากไว้แค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานเจ้าวัดด้วยนะครับก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้ครับแอวพ่องไปหันไปนี่คุณหนานก็ทำเพราะว่า คุณหนานทำช่องก็คือคิดว่าทำไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับตามนั้นนะครับอะอย่างเหตุการณ์ยังมันเกิดขึ้นว่ามี เวลาคุณหนานโยงเฮียอย่างกิจกรรมอย่างก็ลงไปตามนั้นนะครับ น้ำท่วมก็ลงไปตามนั้นแหละเพราะนั้นทำให้ลูกให้หลานไว้ดูครับวันข้างหน้าเขาได้ดูว่าเออว่าวันที่นี้มันเป็นอย่างอี้น้อยทำดีไว้ให้ถูกทำลูกให้หลาน กับอู้นายกไก่อบตเวียงแก้วใจได้เสมอครับทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานมันแต่ครับถ้าเขาทำให้เขาได้ดูเขาได้หันมันถึงจะดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณหนานเจ้าว่าด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในช่องคุณหนานเจ้าว่า สวัสดีครับ